สวัสดีค่ะ ที่นี้มาอยู่ที่นี่นะคะ ร้านนี้ ร้านนี้ ร้านขายข้าว ไปดูข้างในกัน โรงสีเก่า ทีวีเก่า มีแต่กันที่นี่ ทะเบียนรถใครหาย <laughs> ทะเบียนรถใครหายมารับได้ที่นี่ เราไปนั่งไหนอ่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าไปนั่งตรงไหน นะคะ ตามหาคนมาด้วยกัน ไม่เจอ <laughs> อยู่ไหนอ่ะ โอ้ก็มีของเก่า มีพัง ขายที่นี่โอ้โหต้นฉายหนังค่ะ โอ้ พิพิธภัณฑ์ของเก่า พิพิธภัณฑ์ของเก่า ก็มีซุ้มค่ะ ซุ้มเล็กๆซุ้มเล็กๆ เอ้า ฮะ ไม่เอาลาบอะไรไม่มีเหรอ <laughs> ต้มแซ่บเหรอ
ปลาลาว
ซุ้มบ้านข้าวเหนียวค่ะ
มีปลานิลกับปลา
โอ้หวาดเสียวจังเลยนะ
เจ๊
ไม่เสียวครับแข็งแรงครับ
มาอย่างมาเนี่ย โอ้หวาดเสียว
หรือจะผัดฉ่า ผัดฉ่าไหม
ถามมีกะทิด้วย
ไม่มีด้วยผัดฉ่าไม่มีกะทิเผ็ดๆนะเคยกินแม่เผ็ดๆอ่ะ
อะไร กินได้อยู่แต่ว่าผัดฉ่ามันมีกะทิเล็กน้อยอ่ะ นะคะคนมาด้วยค่ะ
ใช่อะ
ว่าไม่มีอ่ะไม่ได้ไลฟ์สดเพราะว่าอาจเป็น
เอางี้เป็นฉันสั่งไอ้อันนี้ฉันสั่งนี่นะลาบเนี่ยลาบปลานิล เออลาบปลาตะเพียนไข่น่ะแล้วก็
อ๋อลูกค้ากินนี่เลยครับ
ไหน
หมกหม้อ
หมกสะดืออีสานบอก
หม้อสลีสานครับเป็นทะเลรวมเลยครับลูกค้า
หมกหม้อสะดือ อีสานแล้วมีกะทิไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ
ใช่ครับเป็นอาหารอีสาน
เอาไหม
ได้
เออเออเออเอา
เป็นแบบว่า
เมนูแนะนำ
หนึ่งเดียวในอีสานเลยครับที่
โอเคโอเคเอา
เมนูแนะนำมาไป
โอเค เพราะว่าเป็นอีสานนะครับ
แล้วกุ้งฝอยไหมกุ้งเต้นไหม
เออ
กินไหมเอากุ้งเต้นที่เดียวโอเคเท่านี้แหละ
แล้วข้าวเหนียวมีปะ
มีข้าวเหนียวไหมลูก
มีครับ
เอาข้าวเหนียวนิดนึงนิดนึงแล้วเอาติด
แล้วก็อะไรนะครับแล้วก็ อะไรอีกนะครับ
น่าทานอาหารค่ะ
กุ้งเต้น
กุ้งเต้นนะครับกุ้งเต้นตอนนี้รู้สึกว่าจะไม่มี
เอาเหรอเมื่อกี้
ดูบรรยากาศในร้านนะคะ มีสระ มีบ่อปลา แล้วก็แต่ละซุ้มเป็นซุ้มๆนะคะ เป็นซุ้มแบบนี้นะคะ อันนี้มีคนจองแล้วค่ะตอนนี้ มีชื่อเขาค่ะ อย่าลืมให้ค่าโฆษณานะคะเจ้าของร้าน <laughs> มีสวนด้วยค่ะ โอ้มีของเก่า ไม่หายโทรศัพท์เก่านั่นเนี่ยเอ้ย อ๋อมีสวนด้วยค่ะ มีสวนหลังบ้าน จุดวิวจุดชมวิว ของชีวิต <laughs> แม่นบ่ เนี่ยค่ะ เป็นพื้นที่นาเขานะท่าทางเนาะ ชิมหาสารคาม ต้นนี้ใบทองไหมคะ <laughs> ไม่มาแล้วต้นนี้ใบทองคำ มีใบเตยค่ะมีน้ำด้วยนะไม่ตก ของเก่าโบราณไม่มีที่ทิ้งมาทิ้งที่นี่นะคะเนี่ยท่าทางเขาเก็บไว้หมดเลย นู่นนะ ว่ามีคลองค่ะ เต็มเลย มีกล้วยด้วยเนี่ยกำลังออกดอกออกช่อเลยเนี่ย บรรยากาศใช้ได้บรรยากาศใช้ได้มีเรือถีบด้วย ว้าว <laughs> แอด ต้นไผ่นะคะมีน้ำสวนมีโอ้มีเป็นหย่อมๆ ดอกไม้สวยๆนะคะมีแตนไหมเนี่ย <laughs> จะมีแตนไหม <laughs> ต้นนี้ต้นดอกจานนะคะเนี่ยดอกจานเนาะ นู่นนะคะ เลี้ยวไปทางนู้นอ๋อมีไอ้นั่นจริงๆด้วย มีต่อค่ะพิษละมีต่อตัวต่อบินอยู่ อ๋อต้นมะพร้าวนะคะมีละมุดนะคะ อยู่ข้างบนบ้าน เขา ทำเป็นร้าน เดินกลับนะคะเดินกลับ สนใจสั่งจองอาหารได้ ทางนู้นก็มีนะคะตรงนี้ก็มีซุ้ม อาหารนะคะ เป็นเรือน เป็นสไตล์อย่างนี้นะคะ นั่งทานอาหาร ซุ้มบ้านท่าขอนยา ท่าขอนยาว <laughs> โอ้มีชิงช้าด้วยค่ะ โน่นตกน้ำไหมเนี่ย ประกันความเสี่ยงไหมเนี่ย เดินกลับไปที่โต๊ะนะคะ บาดาลนะคะ ชัยพารวยค่ะ ที่ร้านเพิ่นนะ ของเก่าเขาไม่ทิ้งเลย คนมาทิ้งที่นี่กันหมด นี่ก็เป็นมุมนะคะ กระดานจะค่อนข้างเยอะหน่อยเพราะว่า น่าจะเป็นลักษณะของคนที่เขาเอามา ทิ้งไว้ UTV แต่รุ่นนู้นนะ แรกรุ่น เรือด้วยสำล้อด้วย ของโบราณค่ะ นี่ชื่อร้านนะคะ
ถ่ายให้หน่อย
อาหารมาแล้วนะคะ
เอาถ่ายนั่นน
ถ่ายวิดีโอแป๊บนึง <laughs> เดี๋ยวสิคะ น่าทานไหมคะ
ยังไงมาแล้วจะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเค อาหารเยอะแยะ อ้าวมาแล้วค่ะอาหารจานด่วน
ถ่ายรูปให้พี่แป๊บนึง
โอเค
ถ่ายสัก
นะคะ
3-4 รูปเยอะนะ
อาหารมาแล้วอันนี้คืออะไรนะ
ผัดฉา
ผัดฉาปลานิลนะคะ
ผัดฉาปลานิล
ผัดฉาปลานิลส่วนอันนี้เป็นต้มแซ่บอะไรนะ
ปลานิล
ต้มมีแต่ปลานะคะรอบนี้
แซ่บปลา
ต้มแซ่บปลานิลแล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น
ลาบปลาตะเพียนเกล็ด
ลาบปลาตะเพียน
ทอด
แล้วก็เกล็ด นะคะ
ลาบปลาตะเพียนไข่
ลาบปลาตะเพียนไข่ แต่แล้วมีข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียว <laughs> อ๋อ โอเคกำลังเดือดเลย ปลานะคะ ปลาอยู่ในน้ำพูนไหนมาเนี่ย ปลานี่ตัวแบบนี้ลอยดงดง ไปแล้วอยู่ปลายใบไม้นะปลายต้นเด็บนั่นนะ
เราเป็นอีกหลายเนี่ยอ๋อ
เนี่ยไปไหนแล้ว ไม่เห็นแล้ว
แล้วเรื่องของมันว่าได้กิน ข้าวหมู ไอ้เมื่อกัน
ปลาแตงโม
แต่ไม่กินได้ของเค็ม
อีกแล้ว เรือนนู้นเรือนนู้นห้องนู้นห้องนู้น ชัยพารวย คนไหนชื่อชัยเนี่ย
จังหวะ
ถามมาเบื้องหน้าได้ไหม
ถ้ามันพูดแซ่บหัวอัน
อืม นู่นอีก เรือนหนึ่ง
บ้านนั้นไม่จะต้อง ไปหมดละ
ไม่ เลี้ยงปลา สองตัวสองตัวบน ปลา มีเวลา ที่
เฮ้ยอันนี้มันหล่นเบิดละติมันหล่นต้อง
เออ
ตัดหัวออกหมด เปลี่ยน
อิ่มแล้วอิ่มแล้วค่ะ